สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เบนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรา
วันนี้เราจริงๆเอ่อเป็นสิ่งที่ติดค้างมาตั้งแต่เราคุยกันเรื่องการสื่อสาร ค่ะ ว่าจริงๆเราอยากจะคุยเรื่องของ VARK เป็นรูปแบบของจริงๆมันเป็นรูปแบบของการเรียนรู้แหละค่ะ แต่ว่ามันเอามาใช้ในการสื่อสารด้วยก็ได้ ค่ะ
งั้นพี่มองว่าไอ้ยงั้นตรงนี้รูปแบบการเรียนรู้ตรงนี้มันไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสารไงวันนี้วันนี้วันนี้พี่เป็น
อืม
moderator ให้เนาะเออ
<laughs>
พี่เป็นเป็น
ก็จะแบ่งปันเท่าที่เอ่อ เอาตามสถานการณ์จริงที่เคยเคยรู้มาแล้วก็เคยเคย เอา VARK ว่ามันคืออะไรกันละกันค่ะ
อ่า
V V VARK อ่ะมันย่อมาจาก V เนี่ยมันคือ visual ค่ะ A คือ auditory R ก็คือพวก reading อะนะคะเอ่อ K ก็คือ kinesthetic ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบของแต่ละคนค่ะมันจะมีความถนัด ในการที่รับสารหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยแตกต่างกันนะคะโดยไอ้ตัวสี่ตัวนี้แหละค่ะซึ่งปกติมันก็จะมีแบบทดสอบอยู่แหละว่าเราอะ เรียนรู้ผ่าน วิธีการไหนมากที่สุดซึ่งจริงทุกคนอะใช้มันหมดแหละค่ะใช้ทั้งสี่ตัวนี้เลยเพียงแต่เราถนัดยังไงเท่านั้นเอง คือ อาจจะมาบอกว่าอ่ะอย่างอย่าง อย่างของ V Visual เนี่ยค่ะก็คือถ้าคนที่ถนัดใช้ V เยอะๆอะค่ะ
คือคือคือ
ก็มักจะ
visual ก็คือทางด้านสายตาเนาะ
ใช่ใช่ก็คือมองถนัดจากการรับรับรับรู้ข้อมูลหรือว่ารับสารหรือเรียนรู้เข้ามาโดยการใช้สายตา
มอง
เอ่อถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คืออย่างแบบ เวลาเราซื้อซื้อของมาชิ้นหนึ่งแล้วเราแบบสมมุติว่ามือถือใหม่เนาะ ที่แบบ iPhone สิบเจ็ดใหม่เลย ไม่เคยรู้ว่ามาฟังก์ชันมันใช้การทำงานยังไงบ้างเนี่ย เขาจะถนัดในการที่เปิดวิดีโอแล้วทำตามหรือว่าดูจาก วิดีโอตรงนั้นน่ะแล้วเราเข้าใจเราทำตาม อืม
สามารถเขาเรียกว่าเออถ้าพี่ถ้าฟังพี่ฟังนี้พี่จะนึกถึงคำว่าครูพักรักจำ
ประมาณนั้น
คือใครทำปุ๊บทำตามได้เรียนแบบได้
อืม อ่ะ ก็คือดูใช้สายตาใช้ดูอะค่ะใช้ดูจะต้องเห็นเป็นภาพเห็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้น เรียนตามดู ค่ะ อ่า
หรือหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ การเห็นเป็น flow chart พวกเนี้ย engineer จะจะมักจะใช้ตรงเนี้ยเยอะ อย่างสมมติว่าเวลาเขาอธิบายอะไรหรือเราต้องไปอธิบายลูกน้อง
อืม
ที่ ถนัดทางด้านเนี้ยจะต้องวาดออกมาเป็นภาพให้เขาเห็นน่ะ
อืมหรือพวก mind map
อืม ใช่
อืม
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
อืมโอเค
ส่วนตัว
บีเนาะ
auditory อะค่ะ auditory ก็เป็นคนที่ถนัดใช้โสตประสาท
ฟังฟัง
ในการฟัง ก็เลยคือคือส่วนตัว ในบรรดาในทีมทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น auditory ตัวเองก็เป็น auditory ค่ะ
อืม
ก็คือ เอ่อ ต้องการความชัดเจนจากการที่ได้รับฟังได้รับสารจากการฟังอ่ะ ก็คือจะเอายังไงจะเอาอะไรพูดเลยบอกมาแล้วฉันจะทำตามหนึ่งสองสามสี่ห้าคือพูดกันเลยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
สำหรับพี่พี่พี่จะเอ่อ
ประมาณนั้น
สำหรับพวกพวกกลุ่มที่นักฟังเนาะพี่จะรู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยจะอยู่กับพวกนักดนตรีนักร้อง
อืม อืมค่ะ
อืม วันนี้เขาจะใช้หูเป็นหลักเลยเพราะเขาจะแยกคีย์ได้เขาจะแบบแยกระดับเสียงได้อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เหมือนอย่างประวัติก็คืออย่างของคุณพุ่มพวงเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะอ่านหนังสือไม่ออกเลยสักตัวเดียว
ค่ะ
อืมแต่ร้องเพลงได้เพราะใช้วิธีการฟังและจำ
อ่า อ่า
อืมอืม
ค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งซึ่งพอมาแบบคือตัวเองอะทำทำแบบทดสอบอันนี้นะคะคือคือกำลังจะบอกว่าทุกคนอะใช้หมดสี่ตัวแต่ตัวไหนอะที่เด่น
อืม เด่น
ซึ่งเป็นไปได้บางคนเด่นสองตัว บางคนเด่นสามตัวบางคนเด่นออกมาตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าส่วนส่วนส่วนตัวเนี่ยคือ auditory ที่ที่เด่นกับ เอ่อตัวของ kinesthetic ซึ่งการลงมือปฏิบัติ นะคะ ก็ก็จะพอนึกภาพออกว่าอ๋อถ้าใครจะสั่งงานฉันหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ให้บอกมาบอกมาเพื่อความชัดเจน ว่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วเราตัวตัวเราเองเนี่ยเราก็ชอบที่จะเวลาเราต้องการความชัดเจนจากคนอื่นเราก็ชอบที่จะเดินไปคุย แล้วแล้วฟัง ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันก็เลยเป็นเรื่องของ auditory
ถ้าจะสื่อสารกับคนกลุ่มนี้คือต้องเน้นภาษาพูดเนาะ คือ
ใช่ใช่ใช่พูดคุยกันให้เข้าใจอ่ะคือคือคือพอนึกภาพของตัวเองอ่ะเออก็ใช่เราต้องการแบบพูดคุยกันให้เข้าใจชอบชอบแบบ
อืม
สื่อสารด้วยวิธีการพูดคุยและฟัง
อืม
มันก็เหมือนกับเอ่อน้องๆในทีมเนี่ยก็เป็นแบบนี้ก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรมี character เดียวกันที่ชอบทำแบบนี้
อืม
ค่ะ
ที่พออย่างนี้พี่เลยนึกแวบขึ้นมานิดหนึ่งอย่างนี้ในไลน์ไม่ค่อยชอบพิมพ์ตอบเลยไหม
ประมาณนั้น สังเกตชัดเจนมากสำหรับในไลน์ คือ อ่านทุกตัวนะพี่เคยเคยเป็นนะว่าเราเนี่ยเราอ่านอ่านสมมติว่าเวลาไลน์มันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเราย้อนขึ้นไปอ่านทุกตัวนะคะอ่านทุกตัวแต่เรายังพลาดนะคะ
อืม
เราอาจจะไม่ถนัดกับเรื่องของการอ่าน
อืม
คือ missing message ตรงนั้นไปได้ยังไงแต่เราก็ว่าเราอะกลับไปย้อนอ่านทุกตัวนะแต่ด้วยความที่เราไม่ถนัดตรงนั้นนี่คะ มันไม่ใช่อะก็เลย อ้าวมันพลาดนะก็สังเกตเห็นตัวเองเหมือนกัน
อืม
เออ
แล้วเราชอบพิมพ์ตอบไหม
ชอบพิมพ์ตอบไหม
ชอบสื่อสารด้วยคุยกันเลย
ไม่ชอบอะเพราะว่า เพราะว่ามันรู้สึกเสียเวลาคนคนที่
อืม
auditory เนี่ยจะชอบเดินไปคุยเลย
อืม
ไม่ชอบพิมพ์ มันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
หรือจากที่เราสังเกตเห็นเนี่ยแม้ว่าเราจะย้อนกลับขึ้นไปอ่านรายละเอียดนะแต่มันก็มี สิ่งที่เราพลาดอะ
อืม
แล้วก็จะโดนถามกลับมาว่า อ้าวไม่ได้อ่านเหรอก็บอกไปแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โอ้น่าสนใจมากเลยเนาะก็ก็จะบอกว่าโอ้ยงั้นพวกสาย V นี่จะอ่านแบบน่าจะเก็บประเด็นได้ครบเนาะแต่พวกสาย A นี่ก็คืออ่านแล้วปากต่อเปิด
มันมันมันจะมีอีกอีกตัวหนึ่งคือ reading ค่ะตัว R ตัว R ตัวถัดมาเนี่ยจะเป็น R ก็คือคือคนที่ถนัดใช้วิธีการอ่านเอาก็อย่างเช่นอ่ะถ้ายกตัวอย่างเหมือนซื้อ
อื มอ๋อ ค่ะ
iPhone มาอย่างเงี้ย ก็อ่านจากคู่มือเอาพวกนี้จะชอบดูคู่มือ อ่านจากให้เห็นได้หรือว่าเวลาเราสื่อสารกับเขาอะ เขาจะไม่ชอบให้เราพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ ส่งอีเมลมาอย่างเงี้ย
อืม พิมพ์มา
ประมาณอย่างนั้นละค่ะ อืมสั่งงานผ่านอีเมลมาเดี๋ยวฉันทำตามนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่พี่มีมีมุมเนี้ยตอนที่จำได้ว่าตอนที่ใช้ไลน์ใหม่ๆนะ
อืม
ชอบมากเลย ว่าสื่อสารกันทางไลน์เป็นตัวอักษรเหมือนก็เคยพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วล่ะว่าเออแบบรู้สึกว่าการสื่อสารผ่านตัวอักษรมันดีตรงที่มันมีหลักฐาน มันเป็นลายลักษณ์อักษรไง มันรู้ว่าใครพูดอะไรใครสื่อสารอะไรไว้ตอนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีหลักฐานเป็นเธอจะมาเป็นเสียไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้พูดฉันพูดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม
ชอบมากๆเลยแต่ก่อนนี้นะตอนที่ยังเป็นเข้าใจว่าช่วงนั้นยังเป็นสาย V หรือสาย R อยู่เป็นตัว V หรือเป็นตัว R อยู่
อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะ แต่ปัจจุบันพักหลังๆนี่ก็น่าจะด้วยความที่แบบมาฝึกทำงานเรื่องของการโค้ชหรือการเป็นผู้ให้การปรึกษาเป็นผู้รับฟังมากขึ้นเนี่ย มันเหมือนความถนัดหรือความชำนาญมันจะเปลี่ยนไปแล้วหรืออาจจะด้วยอายุด้วยก็ได้เนาะค่ะแต่ตามันจะไม่ค่อยดีแล้วมันก็เลยต้องใช้หูมากขึ้นอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
สังเกตว่าแต่ก่อนนี่ก็จะเป็นคนชอบอ่านหนังสือแต่ช่วงหลังก็จะเน้นเปลี่ยนมาเป็นการฟังคลิปแทนอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่าฮะอ่าฮะ เหมือนเหมือน
แล้ว อืม
ค่ะกำกำลังนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าให้แบบชัดเลยอย่างพวก engineer จะเป็นสาย V คือต้องเห็นเป็นภาพเห็นเป็นชาร์ตเห็นเป็น
อืม
flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่สังเกตด้วย engineer อย่างที่เคยเห็นก็จะเป็นสาย V เยอะ
วีด้วย R ด้วยไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
V กับ R นี่ไปคู่กันไหม
อ่าก็ก็เป็นไปได้ค่ะไปไปด้วยกันบางคนก็อย่างที่บอกบางคน
อืม
เด่นขึ้นมาเลยตัวเดียวบางคนเด่นสองโดยปกติจะสองตัวค่ะแต่ก็จะมีบางคนที่แบบสามตัวที่ใกล้เคียงกันส่วนตัวเนี่ย
อืม
V อ่ะ drop สุดเลย <laughs> อืมค่ะ ประมาณนั้น
ของพี่แต่ก่อนนี้พี่ที่ที่พี่จำคอร์สสอนพี่ก็จะแบ่งออกไปแค่สามสามอย่างนะคือ V A แล้วก็ K อันนี้บอกของของของพี่บอกว่าเออมันมีมันมีแยกด้วยเนาะพวกกลุ่มที่ใช้สายตาเนี่ยมันใช้สายตาสองแบบ สายตาแบบแรกคือแบบเป็นภาพเป็นกราฟเป็นอะไรที่เป็นแบบเอ่อแผนภูมิอะไรพวกนี้เนาะเป็นรูปภาพอะอืม
ค่ะ ค่ะ
อีกพวกนึงคือเป็นพวกตัวหนังสืออ๋อโอเคอ่ะก็เรียกว่าแบ่งให้ละเอียดขึ้นแต่ว่าพี่มองว่าสุดท้ายสองกลุ่มนี้น่าจะเป็นความถนัดแบบนึงคือสื่อสารผ่านโดยด้วยตาอืม
อืม อืม อืมค่ะค่ะ
ตัวสุดท้ายเลยค่ะตัวเค
ตัวสุดท้ายก็ kinesthetic มันคือการที่ได้ลงมาปฏิบัติจริงอะ
ค่ะ
สมมุติว่าอย่างส่วนตัวเนี่ยก็คือฟังมาแล้วว่าคุณจะเอาอะไรสั่งงานละแต่แต่ขอให้ฉันได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยมันก็จะให้แบบ วิธีการเรียนรู้เนี่ยก็จะสมบูรณ์เลย
อืม
ประมาณอย่างนั้น ค่ะ
อย่างอย่างของของบีนี่บอกเป็นแบบนั้นนะแต่พี่เคยเจอน้องหลายๆคนเลยแหละโดยเฉพาะที่พวกที่เรียกว่าในห้องเรียนจะเป็นพวกที่เรียกว่าเด็กหลังห้อง
อืม
แล้วครูมักจะบอกว่าไอ้เด็กพวกเนี้ยมันไม่เรียนแบบมันเรียนไม่เก่งมันไม่ฉลาดมาอะไรพวกเนี้ย แล้วพี่พบว่าจริงๆในความเป็นจริงมันไม่ใช่เขาไม่ฉลาด แต่เป็นเพราะว่าวิธีการเรียนรู้ของเขาอะคือเขาเป็นพวกเค สายเคคือพูดยังไงสอนยังไงอ่านยังไงมันไม่เข้าหัวไม่ชอบอ่านหนังสือ ฟังก็ไม่รู้เรื่องฟังก็ไม่เก็ต แต่ถ้าจับพาทำเมื่อไหร่เนี่ยโอเคเลยรอบเดียวจำได้แม่น
อืม อ่าอ่าประมาณอย่างนั้นเลยค่ะ
อืมเข้าใจเลย
ค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนถ้ายกตัวอย่างซื้อ iPhone มาเหมือนเดิม อ่าช่วยบอกเลย step หนึ่งสองสามบอกฉันทำเลยตอนนั้นอย่างเงี้ย
หรือไม่ต้องบอกก็ได้ปล่อยเขาลองจิ้มไปจิ้มมาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
อืม ใช่ใช่ให้ให้เขาลองใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
อืม
ค่ะ
เนาะ
ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนอะใช้มันหมดเพียงแต่ว่าเราอะถนัดแบบไหนที่สุดเท่านั้นเอง พอพอเรารู้สมมุติว่าทุกคนสมมติถ้าเรื่องของการทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะพอเรารู้แล้วว่าคนในทีมเราอะถนัดแบบไหน เราก็จะเหมือนกับ พยายาม เอ่อ approach หรือเข้าหาเขาเนี่ยด้วยวิธีการที่เขาถนัด อย่างสมสมสมมติเรื่องของการสั่งงานอย่างเงี้ยค่ะพอเรารู้ว่าคนเนี้ย ไม่ไม่ต้องพูดเยอะอย่ามาพูดกับฉันเยอะบอกมาว่าจะเอาอะไรส่งอีเมลมาเดี๋ยวเขาจัดการทำตามอีเมลตรงนั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ เออ อืม
อันนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็บอกว่าสำหรับตัวนี้บีบอกว่าคนนี้มันมีแบบประเมินนะคะท่านท่านที่สนใจอยากจะรู้เนี่ยก็เอาไปประเมินเอ่อลองไปประเมินหาแบบประเมินดูได้ค่ะมีแบบประเมินที่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะมีก็สามารถจะลองประเมินคร่าวๆดูก่อนก็ได้แต่นี้แบบประเมินก็บอกไม่ได้นะว่าของแต่ละที่บริษัทแต่ละแต่ละแต่ละที่แต่ละแหล่งที่ทำมานะคะอาจจะมีความแบบละเอียดถูกต้องมากน้อยขนาดไหนอาจจะสังเกตตัวเอง แต่เป็นส่วนหนึ่งที่พี่เวลาที่พี่จัดคอร์สนะแล้วก็จะบอกว่าบางครั้งอ่ะเราเองโอเคเราประเมินตัวเองได้นะแต่เราบางครั้งเราจะไปบังคับให้คนอื่นประเมินจะบอกให้เธอไปประเมินให้หน่อยบางทีก็ก็ก็ไม่อยากจะประเมินกับเราเนาะ
ถูกค่ะ
อ่าแต่เนี้ยมันก็เลยมีวิธีการในการสังเกตกับ เราสามารถแยกแยะคนสามหรือสี่จำพวกเนี้ยได้ ด้วยการสังเกต
ใช่ใช่
อ่าของเขาคำพูดของเขาอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ด้วยการสังเกตจริงๆค่ะ
อืม
ด้วยการสังเกตจริงๆเพราะว่าเอ่อบางคนอาจจะแบบอืมเอ่อไม่อ่าบางทีอาจจะไม่ต้องทำก็ได้แต่เราต้องสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนั้น
ก็คือเราสามารถสังเกตเขาได้กับอีกทีหนึ่งที่พี่ให้ทริคในการสังเกตก็คือ ฟังคำพูดเขาว่าเขาพูดอะไรบ่อยๆอย่างเช่นว่าผมเห็นว่าอย่างเงี้ย ถ้าเขาใช้คำว่าผมเห็นว่าเนี่ยให้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาน่าจะเป็นสายวีถ้าเขาพูดเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่ก็คือเห็นว่าอย่างนั้นเห็นว่าอย่างนี้เห็นว่าอย่างนี้แหละ
อืม อืม
อ่าเนาะก็คือน่าจะเป็นพวกสายวีนะคะเป็นหลัก
ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าบอกว่าผมได้ยินว่าอย่างเงี้ยเอ่อพี่บอกผมมาว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยนะอ่านี่น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวก
อืมอืม อืม
A นะ auditorium
อืมอืม
อ่า
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกเคก็บอกเออผมเคยทำมาแล้วมันเป็นประมาณนั้นประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองสังเกตคำพูดพวกนี้ดูได้อะเป็นว่าพี่ว่ามันมันช่วยได้เลยในการที่เราจะแบบ
อืม
นอกเหนือจากสังเกตสิ่งที่เขาเขาเป็นนะเพราะว่าบางครั้งอยู่ร่วมกันแป๊บๆอาจจะไม่ได้รู้เนาะว่าเขาถนัดแบบไหน ค่ะแต่ถ้าถ้าสังเกตคำพูดเขาก็ช่วยได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อืม ค่ะ และอย่าง
หรือว่า
อืม
ค่ะ อย่างอย่างบางคนที่เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นสาย R เนอะแต่ว่าพอพฤติกรรมหลายๆอย่างเราก็จะแบบไม่น่าจะใช่ R อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ เออเช่นเช่นอย่างอย่างที่บอกอย่างของตัวเองเนี้ย
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นสาย R เนี่ยก็จะแบบอ้าวแล้วอย่างนี้มี missing เวลาอ่านแล้วมันจะ missing มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ พลาดในบางจุด ที่เราอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
สำหรับพี่ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนเป็นคนเคยอ่านมาก่อนนะเป็นพวกสายวีนะแล้วก็ชอบอ่านหนังสือมาก่อนเนี่ย จะบอกตัวเองอย่างนี้เพราะว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยบางครั้งคือคือเราคนเราอาจจะไม่มีสมาธิได้ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราหลุดโฟกัสเวลาเราฟังเนี่ยพอมันหลุดโฟกัสแล้วมันหลุดหายไปเลย แล้วบางทีถ้าเกิดไอ้ข้อความที่มันสื่อสารตรงนั้นมันเป็นข้อความสำคัญอ่ะมันต่อไม่ติดนะ สมมติว่าเราใจลอยไปสักพักหนึ่งอ่ะมีคุยคุยฟังใครพูดอะไรมาแล้วเราใจลอยหายไปช่วงช่วงหนึ่งกลับมาทีเอ้า
อืม
ต่อไม่ติดละพอมันตามไม่ทันเนี่ยบางทีอย่างถ้านึกนึกถึงนักเรียนนะ เวลาเรียนในห้องอ่ะแล้วเกิดเขาแบบเขาหลุดไปอย่างเงี้ยเขากลับมาต่อไม่ติดเขาไม่กล้าถามครูอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ชั่วโมงนั้นอ่ะเขาเรียนไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นไปได้ ที่เลยรู้สึกว่าไอ้การที่เราเป็นสายวีมันทำให้ว่าเราสามารถอ่านย้อนหลังได้เวลาเราอ่านหนังสือ
อืมอืม
เคยมีว่าบางครั้งจิตใจวุ่นวุ่นมีเรื่องให้กังวลเรื่องอะไรพวกนี้นะ แล้วจะต้องอ่านหนังสืออะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแบบอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย มันต้องอ่านประโยคเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยอืมแต่อย่างเรารู้สึกว่าไอ้การที่แบบมันมันเป็นตัวหนังสือมันดีตรงนี้แหละ มันทำให้เราค่อยๆกลับไปอ่าน ได้ใหม่แล้วคือบางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะอ่านแล้วมันมีเวลาสำหรับการคิดได้
อืม
แต่ถ้าเป็นการฟังอย่างเดียวบางทีฟังแล้วคิดตามไม่ทัน มันเหมือนมันไม่มีช่วงเวลาของการคิดอ่าเพราะพี่จะเป็นอีกส่วนส่วนนี้ก็คือนอกเหนือจากเป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นนักคิดด้วยนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าบางครั้ง
อืม อืมอืม
อ่านหนังสือไปก็จะทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการอ่านมันก็เลยมีจังหวะที่เราสามารถหยุดตัวเองได้
อืม
ถ้าเรายังไม่เข้าใจ
อืม
เราใช้เวลาในเรื่องของการคิดตกผลึกทำความเข้าใจกับเนื้อหา กลับไปทวนอ่านจนกระทั่งเข้าใจตรงนั้นก่อนได้แล้วเราค่อยไปต่อ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ที่ที่ฝึกต้องพูดอย่างนี้นะ
อืม
ฝึกเรื่องการใช้สายตาเลยเป็นสายวีตรงนี้มา
อืม อืม อืมอืม
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พี่เลยรู้สึกว่า อีกอันหนึ่งที่มันไม่แน่ใจมันจะมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าก็คือเรื่องของพวก visualize คือคนที่มีจินตนาการที่ดีพี่ไม่แน่ใจว่าบีมีมีมีข้อมูลหรือมีความรู้หรือเคยสังเกตไหมว่า คนที่มี visualize อ่ะ visualization หรือมีจินตภาพนึกภาพอะไรพวกนี้ได้เนี่ยเขาจะเป็นคนสายไหนอ่ะเขาจะเป็น V
สายวีค่ะสายวี
V เป็น R โอเค
สายวียกยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะคะหนูกำลังคิดว่ามันอย่างที่บอกว่า เราอะใช้กันสี่ตัวนั่นแหละสมมุติว่าถ้าเป็นสายวีอะสมมุติว่า เราขับรถไปใช่ไหมคะแล้วเราบอกทางกับคนที่เป็นสายวีอะ คนสายวีเขาจะแบบมีภาพในหัวละ คือคือจะฟังก่อนอใช้ audito auditory เสร็จแล้วเขาจะวาดภาพออกมาถ้าเขาเป็นสายวีนะเขาจะเห็นภาพนะอ๋อต้องไปอย่างนี้อย่างนี้เขาต้องทำให้เห็นภาพอ่ะ เออ
อื
อืม แต่ถ้าคนใช้ฟังอย่างเดียวเนี่ยก็คือตามไปบอกมาบอกมาเดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ก็บอกเลี้ยวตรงนี้
ม
ไปตรงก็บอกก็ไปตรงไม่ไม่ไม่ได้มีภาพในหัวคือบอกแต่ฟังตามที่บอกเลย
ไม่มีภาพในหัวใช่ไหม อืม อืม
เออ อืม
ใช่งั้นงั้นพี่ก็ยืนยันว่าพี่ก็ยังคงเป็นสายบีแหละแล้วก็
ค่ะ
แต่มันจะเห็นชัดสมัยแต่ก่อนนี้ที่ยังไม่มี Google Map เพราะว่า
อืม
เราต้องฟังการบอกทาง เป็นหลัก
อืม
ไม่เลยบอกว่าเวลาที่บอกทางปุ๊บเราจะต้องมีภาพในหัวว่าอ๋อโอเคไปถึงสามแยกแล้วอ่าตรงด้านซ้ายมีป้อมมีป้อมตำรวจนะอ่าเราก็จะมีภาพสามแยกถนนสามแยกมีป้อมตำรวจอยู่อ่าอ่าแล้วก็ถึงเวลาแล้วเลี้ยวขวาถึงสามแยกเจอป้อมตำรวจทางซ้ายแล้วเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวาไปเจอไฟแดงโอ้มันก็มีภาพตาม
อ่า
step ตรงนี้ไปเลย
อ่าอันเนี้ยแหละที่
แต่จริงๆ อาจจะไม่เหมือน
ที่ที่จะเห็นความแตกต่างกันสมมุติว่าหนูขับรถแล้วมีคนบอกทางกับพี่เบนขับรถมีคนบอกทางเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็คือของพี่เบนก็จะวาดภาพเลยว่าอ๋อต้องไปตรงนี้เราจะเห็นอันนี้เอออะไรอย่างเงี้ยหนูจะไปตามบอกเลยอ่ะบอกมาไปเดี๋ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเขาบอกมายาวๆแล้วทำไงอ่ะต้องให้ต้องให้บอกทีละ step
จากฟังจากที่ ต้องบอกสี่ step
อ่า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 
ค่ะ หรือหรือบอกมาก็ได้ว่า
งั้นก็ ดี
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันก็ใช้มันก็ต้องใช้เอ่อ visual เข้ามาแต่คนที่ visual อาจจะไม่ได้แบบถนัดมากมันก็จะเป็น visual ที่มันอาจจะมองเห็นภาพไม่ขาด เป็นไปได้ค่ะ อืมเราก็อาจจะต้องแบบอ่ะย้ำอีกทีนึงซิในการเนี่ยที่คือพยายามนึกถึงภาพตัวเองเลยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นคือคือไม่ใช่ว่าบอกบอกบอกยาวไม่ได้บอกยาวได้แต่วิชวลอาจจะไม่ไม่ไม่เคลียร์เท่ากับคนที่เป็นสายวี อืม ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะเราเอาเรื่องของรูปแบบการเรียนรู้มาเพื่อให้เห็นความแตกต่างของคนนะคะว่าจริงๆการที่เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับใครบางคนแล้วไม่ค่อยเข้าใจกัน บางทีอาจจะไม่ใช่
อืม
เป็นเพราะเราสื่อสารไม่ชัดเจนเนาะ แต่เป็นเพราะว่า รูปแบบการรับสาร การเรียนรู้หรือการรับสารของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันถนัดไม่เหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของความถนัดค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องสังเกตคนที่เราสื่อสารด้วยว่าเขาเป็นแบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าก็เป็นพวกสายวีก็พยายามเอาอะไรที่ให้ให้เขาได้ใช้ตามองนะเพราะว่าบางทีพูดไปอย่างเดียวจำไม่ได้เลยนะ
อืม
จำไม่ได้จริงๆแต่พวกสายวีสายสายเอนี่จะมีความพี่เชื่อว่าสายเอจะเป็นคนค่อนข้างความจำแม่น
ใช่
อืมในแง่ที่บอกมันมันมันต้องเก็บข้อมูลผ่านหูเข้ามาแล้วเก็บอยู่ในหัวตัวเองเป็นข้อความเป็นค่อยค่อยความหรือเป็นอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
อืม คือแบบในในความคิดของตัวเองอ่ะคือต้องการความเคลียร์ก็ก็คุยกันเลยฉันจะฟังว่าเอออยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แต่แต่ความเคลียร์ของ สาย A เนี่ย มันก็คนละแบบอาสาย V เขาก็จะบอกว่าแต่ฉันต้องมองเห็นภาพฉันจะเคลียร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีว่าเอ่อสายถ้าสมมติระหว่าง V กับ A จะสื่อสารกันแล้วเออจะทำยังไง อืม V ก็อาจจะไปเขียนเป็นภาพแล้วอธิบายให้
อืม
A ฟังโดยละเอียด
อืม
ด้วยวาจา
อืม
ใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่ละคนก็มีวิธีการคนละแบบหรืออย่างที่ว่าคือพวก A อธิบายไป V ก็ต้องวาดภาพตามแล้วก็เออไอ้ยมันออกมาจะเป็นประมาณนี้ไหมอ้าวอ่ะโอเคงั้นก็คือให้ดูภาพสาย A ก็คงดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นสาย V เองคนเขียนภาพเองเนี่ยแหละค่ะต้องพูดกลับไปว่าอ๋อจากภาพนี้มันคืออย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เนาะใช่ไหมคะอย่างนี้น่าจะช่วยอยู่เนาะ
ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ
อืม
แล้วก็จะรู้เลยว่าถ้าน้องๆในทีมเป็นสาย R อย่าไปสั่งอะไรเยอะสั่งผ่านอีเมลเดี๋ยวเขาไปอ่านเอง <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาพยักหน้าด้วยนะอืมใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ถ้าเป็นพวกเคก็พาเขาทำ พาเขาทำ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อาจจะปกติอะ สาย A กับ K อะเท่าที่เห็นมันก็อาจจะไปด้วยกัน ได้ที่ที่เห็นนะที่เหมือนเหมือนกันอะจะมีประมาณนี้ ก็จะแบบเหมือนอ่ะฟังก่อนจะให้ทำอะไรก็รับสารมาแต่ขอฉันลงมือทำเนี่ยนะเราจะสมบูรณ์แบบเลย มันจะเป็นการเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ
อืม
อืม ค่ะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็กลับมาข้อสรุปของเราเลยค่ะแต่ละคนมีความแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ไม่มีใครเก่งกว่าใคร
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครเหนือใครเพียงแต่วิธีการหรือรูปแบบของการสื่อสารของเราไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกสื่อสารกับคนรอบข้างไม่เข้าใจกลับมาสังเกตตรงนี้นะคะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
channel ช่องทางในการสื่อสารของเราช่องทางเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ไปหาในอาจจะ Google อาจจะมีอะค่ะลองคี search หาก็ได้ค่ะว่ารูปแบบการเรียนรู้แบบ VARK อย่างเงี้ยค่ะจะมี ค่ะ
ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณดีมากๆเลยนะคะมาแบ่งปันเล่าเรื่องประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานกับทีม
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ที่เป็นตรงนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
ขอบ ค่ะขอบคุณพี่เบนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มากเลยค่ะ ค่ะ